อ่ะมาครับลูกค้านะครับ นี่คือโฉมหน้านะครับเจ้าตัวแคปที่ผมบอกลูกค้าไปนะครับมันจะเป็นตัว สองจุดสี่ อี นะครับ Z Edition นะครับเป็นตัว โฟร์ wheel นะครับตัว E นะลูกค้าไม่ใช่ตัว J Plus Z Edition ที่ผมเคยพูดนะครับอันนี้มันเป็นตัว E เลยนะนะครับแล้วก็เป็น Z Edition นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ารถเนี่ยมันเป็นสภาพเป็นยังไงนะมันเป็นแคปตัว โฟร์ นะลูกค้านะครับรถมันสวยมากนะครับอันนี้คือทั้งคู่เนี่ยมันเป็นเกรด A ทั้งคู่เลยนะครับสี่สามเก้านะครับลูกค้า นะครับผมจะให้ลูกค้าดูนะครับว่าสภาพมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับจากรถล็อตล็อตนี้เลยนะครับล็อตใหม่ที่เข้ามาเลยนะครับมีหลายคันเลยลูกค้านะครับแต่ว่ามันก็มีลูกค้าที่เขาจับจองกันเข้ามาเยอะแล้วนะครับลูกค้ารถมาเนี่ยวันเดียวเนี่ยเกือบหมดเลยนะลูกค้ามีคนจองเนี่ยนะครับผมจะให้ลูกค้าดูนะครับว่ามันราคามันถูกมากนะลูกค้าเดี๋ยวผมให้ดู นะครับเอาเริ่มที่คันแรกก่อนนะครับนะครับคันนี้นะครับ นี่คันนี้เลยหน้านี้เลย นะครับนี่คือหน้าของปียี่สิบนะครับตัวแคป นะครับตัวปียี่สิบนะครับจะเป็นหน้านี้เลยลูกค้า นะครับ เห็นไหมว่ามันจะมีไฟ เห็นไหมมันจะมีไฟพวก daylight นะครับเป็นหลอดเป็นหลอดเป็นหลอดมาเลยนะครับสวยลูกค้าหน้าสวย นะครับหน้าหล่ออยู่นะครับ นะครับห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องนี่เดิมๆเลยลูกค้าสวยๆนะครับเดิมๆสวยๆเลยลูกค้านะครับเพจเปิด นะครับนี่น็อต เห็นไหม นะครับ น็อตนี่แบบงามๆเลยลูกค้านะครับฝาเปิดอะไรนี่ฝาเดิมโรงงานเลยลูกค้า นะครับผมต้องต้องรีบถ่ายหน่อยนะลูกค้าเพราะว่ามันมีเอ่อลูกวันนี้คนเยอะมากเลยลูกค้าผมจะจอดขวางนานไม่ได้นะครับเดี๋ยวลูกค้าเขาจะมาดูรถกัน นะครับเนี่ยก็จะเห็นว่ามีลูกค้าเนี่ยเขายืนดูกันอยู่ นะครับตอนผมถ่ายนี่ผมเขินมากเลยนะผมยืนถ่ายตรงนี้นะครับนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพื่อลูกค้านะครับ นะครับธรรมดาผมจะไปถ่ายเงียบๆนะครับแต่นี้แบบผมไม่รู้จะไปหลบตรงไหนแล้วลูกค้าคนเยอะจริงๆวันนี้ นะครับเดี๋ยวจะให้ดู นะครับนี่คือภายในลูกค้า นะครับภายในของเจ้า ตัวแคป นะครับลูกค้าลองดูนะครับมันข้างในเนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้านะครับมันก็จะเป็นแคปเปิดได้ นะครับอันนี้จะเป็นขึ้นจากฝั่งคนนั่งนะลูกค้านะ นะครับเป็นแคปเปิดได้นะครับเด็กเห็นไหม นะครับนี่คือด้านหลังของตัวแคป นะครับ ลูกค้าดูนะครับเป็นเกียร์หกเกียร์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนู้นจะชัดกว่านะครับจะให้ดูฝั่งนี้ไปเลยนะครับจะได้เดินทีเดียว นี่ลูกค้าเนี่ย โฟร์วิว นะครับเป็นเป็นหลังคาแคลิบอยเสมอเก่งนะครับลูกค้านะครับนี่เป็นแก๊งใหม่หมดเลยนะลูกค้านะนะครับรถมาวันนี้เลยนะครับ นะครับแล้วราคาออกมานี่ผมบอกเลยสะดุ้งเลยนะครับสี่สามเก้านะครับ ถูกมากนะ สี่สามเก้านี่ถูกมากเลยนะลูกค้าผมบอกเลยตัวโฟร์แคปเนี่ยนะครับปียี่สิบนะครับลูกค้า นะครับลูกค้าลองดูตัว E เห็นไหม นะครับแต่อันนี้มันแคลิบอยมันไอตัว ตัวนี้มันหัก นะครับมันเปิดยากนิดนึง มันต้องใช้มือสองมือดันลงเนี้ย นะครับ แต่ผมถือกล้องอยู่ไงมันเปิดไม่ได้ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้แล้วกัน เนี่ยเห็นไหมครับ เหมือนกันเลย นะครับนี่คือแคลิบอยที่ไอ้ด้านหลังภายในภายในเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกันเลยนะลูกค้านะครับจะมี liner นะครับแบบนี้มาให้เลย นะครับนี่เหมือนกันแล้วครับรถรถมาจากที่เดียวกันหมดเลย นะครับเดี๋ยวผมให้ดูภายในก่อน นะครับนี่ นะครับดู เอาไม้หักและกด เห็นไหมครับเลขไมล์คันนี้แปดหมื่นลูกค้าแปดหมื่นแปดพันนะครับนี่เลขไมล์น้อยสุดแล้วครับลูกค้า นะครับกุญแจรีโมทสองดอกครบเลยนะลูกค้า นะครับนี่ นะครับสวยๆลูกค้าสวยๆทั้งนั้นน่ะ นะครับลูกค้าไม่ต้องตกใจ นะครับ ผมบอกราคาเลยนะครับสี่สามเก้านะลูกค้าพวกนี้ นะครับสี่สามเก้าหมดเลย นะครับดูคันนี้ก่อน นะครับภายในคันนี้มันจะดูดีหน่อยนะครับลูกค้าเพราะรถมันเพิ่งล้างมานะครับมันก็จะดูแบบว่าเออดูดีหน่อยลูกค้าสภาพมันก็มันดูเนี้ยบๆหน่อยนะครับเพราะมันล้างมานะลูกค้า มันก็จะดูสะอาด นะครับ นะครับนี่เกรด A ทั้งคู่เลยนะครับสองคันนี้ลูกค้า นะครับแต่ผมจะชอบคันขวามากกว่านะครับลูกค้านะครับจะชอบคันด้านนู้นมากกว่านะครับ เพราะว่าคันเนี้ยคันนี้มันภายนอกมันสวยจริงแต่ว่าสายพานมันดังนะครับถ้าซื้อคันนี้ต้องไปทำสายพานเองนะครับลูกค้านะครับเปลี่ยนสายพานหน่อยแต่รถมันสวยแหละ อันนี้ครับอันนี้ไม่แสนหนึ่งลูกค้า แสนหนึ่งแปดพัน นะครับเอ็มอันนี้จะอันนี้จะเป็นตัวปรับโฟลูกค้าเห็นไหมตัวปรับโฟแล้วก็มีหกเกียร์นะครับมันมีกล้องถอยหมดนะครับลูกค้าพวกนี้มีกล้องถอยหมดนะครับผมลองแล้วนะครับมันมีกล้องถอยทุกคันนะนะครับตัวเนี้ย นะครับเป็นตัว E มันมีกล้องถอยหมดลูกค้า นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่พัดมันจะเป็นตัว E Z Edition นะครับ ให้ดูสำเนาเลย นะครับเห็นไหมรถปียี่สิบ จดหกสาม นะครับ สิบเจ็ดหกศูนย์ นะครับสิบแปดก็หกหนึ่งสิบเก้าหกสอง ยี่สิบก็หกสามพอดีนะครับจดตรงนะครับลูกค้าผลิตยี่สิบจดทะเบียนยี่สิบเลย นะครับ นะครับมีปุ่มปรับ Eco Mode Power Mode ปกตินะครับลูกค้านะครับอันนี้คือตัว E มีอยู่แล้ว นะครับนี่คือสภาพทั้งสองคันเลยนะลูกค้านะนะครับแต่ผมจะต้องรีบถ่ายนะเพราะว่าคนเยอะมากเลยลูกค้านะครับ เขาจะมาดูคันนี้กันด้วยละมั้งผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นะครับเดี๋ยวผมขอสรุปเลยลูกค้านะครับขอเร็วๆเลยนะครับคือคันนี้สวยกว่าคันนี้นะครับคันนี้จะได้เลขไมล์ด้วยไมล์สวยกว่าด้วยแล้วก็ตัวเครื่องนะครับตัวเอ่ออะไรเนี่ยมันสวยกว่า นะครับผมผมเชียร์คันนี้นะแล้วลูกค้าชอบ นะครับแต่คันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ลูกค้ามันก็เป็นเกรด A ทั้งคู่นะครับแต่ว่ามันแค่เป็นมันมันแค่เป็นตัวสายพานที่มันแบบว่ายังไม่ได้เปลี่ยนมาแค่นั้นเองนะลูกค้านะครับเราก็ต้องทำสายพานใหม่นะครับแค่นั้นเอง นะครับราคาสี่สามเก้านะครับลูกค้านะครับถ้าสนใจก็สามารถ add ไลน์ผมมาเลยนะครับหรือว่าโทรหาผม Sunny อาร์ ดี ดี Car Center ได้โดยตรงเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ อี พี หน้านะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายตัวแคปที่มันเป็นตัวเตี้ยที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับลูกค้าจะได้ให้ดูเป็นรุ่นๆไปนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเดินสรุปให้นะครับว่ามีรถอะไรกันบ้างที่บางนาล่าสุดนะครับอันนี้คือรถรถวันนี้นะครับลูกค้าเพิ่งมานะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็เหมือนเดิมนะครับลูกค้า add ไลน์นะครับหรือโทรมาผมโดยตรงเลยนะครับผม Sunny อาร์ ดี ดี Car Center นะครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ